บางองค์ พระบางองค์มักผู้สาวบ่เซา ไปบิณฑบาตกะ คือบ้านเฮานี่ล่ะ คนหาผัวบ่ได้ก็จอบเอาผัวพระ พระหล่อๆ เนี่ยก็นิมนต์แหน่ขะน้อย ผ้าซิ่นบ่ใส่แม่ใหญ่ ใส่กางเกงขาสั้น ว่าแต่นั่งลงมันก็ขึ้นมาฮอดพี้ พระก็เบิ่งแต่บาตร มันพัดล่วงไปใส่ขาพุ้นบาด อุ้ย มาฮอดวัดแล้ว หลวงพ่อครับ ผมอยู่บ่ได้ครับ สิตายเลยครับ ผมอยากได้บ่ได้ โอ้ย บักหล่าสิสึกไปหยัง เณรเอ้ย สิสึกไปเป็นขี้ข้าเขานั่นบ่ พี่ข้าก็โสตายครับ มันจั่งใด มันธรรมชาติเรียกร้อง ปะว่า <laughs> มันอยู่บ่ได้ จะว่าพระปฏิบัติบาดนี้ ทุกข์บ่ลูกหล่าบาดนี้ อยากได้เมียทุกข์บ่ ทุกข์แม่นบ่ คือโตมักผู้สาวแม่นบ่ ว่าแต่ผู้สาวบ่โทรศัพท์มา เซ็งแท้คือบ่โทรมา ว่าคุยหาผู้ใดมา โทรมาตั้งหลายเทื่อเป็นหยังบ่รับ บ่เป็นตาอยู่ พระคือกัน หนหวยตัวแม่ใหญ่ เอา คันว่าซั่นน่ะ ผู้ใดแน่ ไผสิทานผัวบวชแน่ มีอยู่บ่ ไผสิทานผัวบวชคือหลวงปู่นี่มีบ่ บ่มีดอก จั่งว่าไผก็ซ่างอยากได้เมียเบิด พระก็อยากได้ แต่ว่าบ่เฮ็ดนำมัน บ่แม่นพระบ่อยากสึกเด้ คืออาตมานี่อยากสึกคู่มื้อ เห็นผู้สาวงามๆ มักบ่ มัก <laughs> เว้าซื่อๆ จังซี่แหล้ว เพราะว่าหยัง อาตมาบ่แม่นพระอรหันต์ หันอยู่ มันหันซ้ายหันขวา <laughs> มานี่เณร พี่หลวงปู่นั่งอยู่ใต้พี่ มาเอาเก้าอี้มานั่งข้างหลวงปู่พี่ สิมาส่องเบิ่งหน้าเฮา กูนั่งหนีจะบอก <laughs> เอา เว้าบ่คือหมู่ ปกโลกเปกเลกไปสละใหญ่ ผู้ลางคนก็ว่าอยู่ดอก นี่บ่พระมาเทศน์ เทศน์แนวนี้ซะบ่ <laughs> เทศน์ตัวสิบ่เทศน์ให้คนเหงานอน บ่เทศน์หัวบ่เด้อ <laughs> พวกซุมนี่มันลุกหนีเลยแหละว่าแต่มาเทศน์ วันนี้อาตมาภาพมีโอกาสมาแสดงพระธรรมเทศนา <laughs> ปะไปเงี่ยวมันว่าหลุดนั่นเด้อ <laughs> อยู่บ่เทศน์เด้อจังซี่ จังว่าพระบวชเข้ามาเพิ่นอยู่ป่าช้า ทุกข์ ความทุกข์ในใจนี่เหนือกว่าสิ่งอื่นใด โอ้ย ผู้ใดบ่บวชบ่ฮู้ดอก เข้าใจว่าแต่พระสบาย แต่ว่าพระองค์ใดบาดนี้สู้ทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป พิจารณาอยู่จังซั่น คู่มื้อคู่มื้อเห็นชัดเจน บารมีเพิ่นหลายเด้อบาดนี้ เอ้า พวกหมู่เฮาซ่อมเบิ่งติล่ะ ไล่มาแต่พุ้นเลย แต่กุกแต่กู้พุ้นเลย พุ้นแต่หลวงปู่โต แต่พระพุทธเจ้าไล่มาเลย พระอรหันต์เจ้าแต่ละพระองค์จนหลวงปู่มั่น หลวงปู่ซ่า หลวงปู่เทศน์ หลวงตามหาบัว หลวงปู่สิงห์เฮาจังซี่คือกัน สู้ทุกข์มาว่าซั่น แต่ว่าเห็นทุกข์ชัดเจนบาด ทุกข์บ่ได้เกิดอยู่ไส เกิดอยู่ใจเจ้าของบาด ดับได้อยู่ไสบาด แต่ว่าพวกหมู่เฮามันบ่เห็นทุกข์มันหนี นักเรียนคือกัน เป็นหยังจึงเฮียนบ่เก่ง สมาธิสั้น เป็นหยังจึงเฮียนบ่เก่ง ขี้หนหวย เป็นหยังจึงเฮียนบ่เก่ง เบื่อไว บาดนี้พระเบื่อบ่ล่ะลูกว่า หลวงพ่อถาม สิเข้าใจว่าพระบ่เบื่อ บ่เบื่อคือกัน อาการของจิตคือกันกับพวกหมู่เจ้า คืออาการเซ็ง ว้าเหว่ เงียบเหงา วังเวง วิเว โหวกเหวกคือกัน แต่ว่าพระพิจารณาแล้ว สิ่งเหล่านี้จรเข้ามาเฮ็ดให้ทุกข์บ่เซา จะว่าคนทั้งหลายเนี่ย เวลามีทุกข์ขึ้นมาแม่ใหญ่ เนื่องจากหยัง เนื่องจากเขาบ่ได้ศึกษาพุทธศาสนาโดยท่องแท้ ถ้าผู้ใดศึกษาพระพุทธศาสนาโดยท่องแท้แล้ว รับรองเลยบ้านเฮาอยู่สำบาย ศีลมันก็บ่มี เบิ่งแต่นักการเมืองไปหยังบาด ว่าแต่ว่าซอยชาติ ซอยชาติ กินชาติคักๆ เลยติล่ะ